ชั่วดีส่งผลถึงแค่ตาย บุญบาป ส่งถึงนรกสวรรค์ สมถะหรือฌานเนี่ยก็ส่งไปถึงแค่พรหมโลก ส่วนวิปัสสนาหรือญาณะหรือญาณทัศนะเนี่ยก็จะส่งให้พ้นจากวัฏจักรนี้ไป เนี่ย นี่ก็เป็นเพียงอุปมา เพื่อสร้างความเข้าใจบทละคร ที่จิตเป็นผู้แสดง อันนี้ก็จะ กลับไปถึงหลักการก่อนนะเนื่องจากว่าหลายวันที่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เนื่องจากว่ามีภารกิจนะของกิจทางสงฆ์ด้วยใกล้ออกพรรษา แล้วก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปดูในโซเชียลต่างๆนะ ก็เห็นว่ามีการถกเถียงกันในเรื่องการตื่นทำตื่น อะไรตื่นเมียก็มีนะหลายคนตื่นหลายๆอย่างนะที่ ลงใน YouTube ไว้ก็เลย ขอให้เรากลับเข้ามาถึงเรื่องของหลักการของมันก่อนหลักของมันก่อนว่าไอ้มันคืออะไร ไอ้พวกเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปเข้าเชียร์กันใหญ่นะเข้าไปดูโหนกระแสแล้วก็เข้าไปเชียร์แหมเอาแค่ความมัน ความมันในอารมณ์ก็คือ พูดถึงก็เป็นความตื่นเต้นนะหรือปิติอย่างหนึ่งแค่นั้นเองนะเป็นปิติในระดับปิติ ก็พอหลังจากเสร็จนั้นมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราหรอกนะดีก็ฟังไปสนุกสนานไปนะ ว่ามีการตอบโต้กันไป ซึ่ง ที่ทาง ท่านมาพูดในเรื่องของไอ้สิ่งที่มันไม่เป็นไปตามหมอดูอะไรต่างๆนะ อันนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องในโลกของเราเนี่ยในโลกที่เราปัจจุบันที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ย จะใช้คำว่าชั่วกับดีนะการทำดีทำชั่วนะเป็นคือความดีความชั่วเนี่ยเป็นหลัก ที่พูดถึงกันเนี่ยความดีความชั่วทำนั้นไม่ดีทำนี้ดีแล้วส่งอย่างมากที่สุดนะส่งผลให้กับคุณไปแค่ถึงตอนเชิงตะกอนแค่นั้นเองประส่งไปถึงแค่เมรุนะพอคุณตายแล้วก็จบแล้ว อ่านความดีสุดท้ายก็จบแล้ว จบแล้วคุณจบแล้วไอ้ความดีชั่วมีทั้งหมดทรัพย์สินต่างๆเป็นคนดีใจบุญไปทานโน่นนี่หรือว่าไปบริจาคอะไรต่างๆเนี่ย ไอ้นั้นไอ้ที่เป็นบทบาทใช้เป็นบทบาทเป็นความดีพวกเนี้ย ที่คนเห็นข้างนอกเนี่ย จบแล้วตอนที่คุณตาย จบแล้ว แต่ว่ามันสิ่งที่มันจะไปกับคุณได้เนี่ยคือบาปกับบุญที่เกิดขึ้นมาจากสิ่งที่อยู่ในจิตใจของคุณเองเนี่ยว่าคุณไปทำบุญทำไปทานหรือว่าไปแจกเงินตรงโน้นตรงนี้อะไรเนี่ยคุณทำไปด้วยเจตนาบริสุทธิ์หรือไม่หรือว่าเจตนาเพื่ออยากจะได้หน้าได้ตาอะไรต่างๆแต่ว่าก็ยังดีนะก็ยังส่งผลไปถึงโลกสวรรค์ได้ อย่างเช่นถ้าหากว่าใครอยากจะ ส่งผล อยากจะไปทำเอาหน้าเอาตาเอาชื่อเสียง อันนี้เราก็ได้สละทรัพย์สละได้เกิดการกระทำทางกายทางวาจาทางใจ นะถึงแม้ว่าวัตถุประสงค์ในใจจริงๆเราอยากจะได้ชื่อเสียงเรานั่นแหละนะ เราก็จะได้ ไปคือจิตตอนนั้นน่ะจิตตอนนั้นน่ะมันเกิดเป็นภาวะของ เขาเรียกว่า ภาวะของเทวดาในชั้นจาตุมหาราชิกา คือชั้นที่ มีศักดิ์สูงเหมือนกับเทวดาแต่ว่าเป็นยักษ์ใช่ไหมอย่างท้าวเวสสุวรรณอะไรต่างๆที่ยกมาเป็นครุฑบ้างเป็นนาคบ้างอะไรบ้างแล้วแต่นะอันนั้นก็คือเป็นบุคลาธิฐานนะหรือว่าบทละคร ที่จิตเนี่ยมันแสดงคือถ้าใครเข้าใจไปถึงขั้นจิตแล้วก็จะเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อเล่าเนี่ย มันเป็นบทละครของจิตแค่นั้นเองนะ เป็นบทละครของจิตซึ่งเราเองเนี่ยเป็นตัวละครของจิตเนี่ยในการทำอยู่บนโลกเนี่ยถ้าเรารู้สิ่งนี้เนี่ยเราจะบรรลุถึงโสดาบันก็คือ เราจะเห็นความจริงที่บอกว่า มัน ความจริงเนี่ยมันคือการกระทบกันระหว่างไอ้ผัสสะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็มาปรุงแค่นั้นเองนะไม่ได้เห็นเกิดขึ้นระดับไปเกิดขึ้นระดับไปอย่างนี้เนี่ยก็เรียกว่าวิปัสสนาเอาข้าม สมถะไปเอา ต่อไปเรื่องบาปบุญแล้วเรื่องสมถะสมถะหรือว่าฌานเนี่ย บ้านเราเนี่ยจะนิยมเรียกสมาธิ เนี่ย ไอ้สมาธิมั่งวิโมกข์มั่งอะไรมั่งไอ้ที่ไอ้พากันพูดเรื่องสมาธิสมาธิเนี่ยจริงๆการปฏิบัติสมาธิเนี่ยมันสมาธิเนี่ยคำที่จะใช้จริงๆมันแปลว่าความตั้งมั่นของจิตนะดูหนังก็เป็นสมาธินะดูหนังสืออย่างเงี้ยอ่านหนังสือนี่ก็มีสมาธิคือความตั้งมั่นในของจิตในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันไม่ได้หมายถึงว่าการทำสมาธิเนี่ยมันจะไปถึงไอ้นั่งสมาธิเนี่ยก็คือ การมานั่งดูลมหายใจแล้วก็จิตมันดิ่งลงเนี่ยคือมันจดจ่ออยู่ในสิ่งเดียวมันก็เข้าไปถึงฌาน อันเนี้ยไอ้ตัวที่จะไปถึงไอ้ เขาเรียกว่า มันก็ยังมีเขาเรียกว่าจะเป็นมิจฉาทิฏฐิมิจฉาสมาธิอยู่ก็คือมันยังมีเหยื่อที่จะล่อให้มันไปก็คือมันเป็นฌานอยู่ มันไม่ใช่ไอ้ตัวที่มันเป็นรู้รู้คือญาณญาณนี่คือรู้คือต้องมีสติถ้าหากว่าสมาธิที่มันเป็น สัมมาสมาธิเนี่ยคือสมาธิที่มันมีสติ คือสติจะรู้ เห็นว่ามันเป็นรู้เห็นว่ามันตั้งมั่นน่ะคือความตั้งมั่นของการรู้เนี่ย <laughs> โอ้มันจะลึกไปหน่อยนะสำหรับชาวบ้านก็จะแต่ว่าอยากให้กลับเข้ามาสู่หลักการนี้ก่อนว่าหลายๆคนอาจจะไปฟังอ๋อเพลินไปกับไอ้เขาก็โต้เสียงกันเรื่องไอ้โหนไม่ดี เป็นดีและฉันวิชาอย่างนั้นหรือว่าไอ้ ธรรมะเนี่ยจุดธูปตรงนั้นไม่ดีไอ้เสาไฟฟ้าอะไรต่างๆที่พากันคุยกันในโซเชียลทั้งหลายนั่นแหละ อันนี้คือหลักการที่ว่าถ้ามันดีไม่ดีหรือว่าชั่วดีเลวอะไรพวกนี้ อย่างไงก็ส่งผลให้กับคุณไป แค่เชิงตะกอน <laughs> ถึงคุณตายกันนั่นแหละอ่านความดีสุดท้ายได้จบแล้วก็ตายแล้วก็จบแล้ว สิ่งที่มันจะไปกับคุณเนี่ยก็คือบาปกับบุญที่มันอยู่ในความตั้งใจของคุณ <laughs> เรียกว่าไปนรกสวรรค์ซึ่งมันก็เห็นได้ตั้งแต่ตอนนี้แหละถ้าหากว่าคุณตั้งใจที่จะไปดูคุณก็ต้องไปตั้งใจทำเครื่องมือก็เรียกว่าทำดวงตาธรรมเมื่อคุณทำดวงตาธรรมคุณก็จะเห็นนรกสวรรค์ ได้เลย ไม่ต้องไปตายหรือต่อตายแล้วค่อยไปเห็นไม่ต้องก็ทำสามารถจะเห็นได้เลยก็ทำแต่ที่เขาเรียกว่าวิปัสสนา ตัววิปัสสนานี่คือการเห็นความจริง เห็นความจริงของไอ้ที่เรามาเต้นแรงเต้นกาไปกับไอ้บทบาทที่จิตมันให้เราแสดงเนี่ยที่เราแสดงตามจิตไปเนี่ยว่าอ๋อนั่นเป็นเจ้าเป็นนายนะเป็นคนที่ไปมอบของสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เขาพวกน้ำท่วมนะเป็น คนนี้ไอ้คุณต้องเลือกพรรคส้มนะเลือกพรรคแดงนะ อันเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมันเป็นการปรุงแต่งของความคิดคือมันเกิดขึ้นมามันผัสสะแล้วเกิดขึ้นมาเราได้รับการรับรู้มาแล้วเกิดขึ้นมาแล้วแต่ละคนก็คิดไปก็ปรุงไปต่างๆกันนะบางคนก็โอ้เขาเอาตังมาให้ก็ต้องกายเขาแล้วเดี๋ยวจะเป็นบาปเป็นกรรมอะไรต่างๆนะ <laughs> จนมีภาวะการเอาธูปเทียนมาขอคะแนนอะไรต่างๆเลยไหม มันก็เป็นแค่กลยุทธ์ที่จะใช้ได้แค่เรียกว่าใช้ได้ในแค่ความที่เราอยู่ในโลกเนี่ย แต่ว่าเราต้องอยู่ในโลกไหมเราต้องอยู่ในโลกเนี่ยเราต้องอยู่ในโลกเนี่ยอย่างว่าพวกกฎกติกามารยาทของสังคมต่างๆที่เรามีอยู่พวก ข้อกฎหมายต่างๆก็ต้องปฏิบัติตามเพราะอะไรเพราะไม่อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ไป มนุษย์เนี่ยมันมีความคิดที่มัน <laughs> เยอะแยะไปหมดเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีกฎกติกามารยาทเอาทุกอย่างที่อยู่ในใจมาพูดกันหมดก็แต่โอ้โหฆ่ากันตายพอดีเพราะว่าต่างคนเนี่ยคนที่ไปหากันเนี่ยแหมไหว้กันอย่างดีนอบน้อมเนี่ยโอ้แต่ในใจได้คิดอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยถ้าไปเอาในใจมาคิดเอาที่คิดในใจเนี่ยนะมาออกมาข้างนอกกันนะโอ้ อยู่กันมาได้นะทั้งโลกเนี่ย อากันแหลกกันเป็นจุนไปหมดแล้วนะมันมีกฎกติกามารยาทของสังคมหรือว่ากฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เล่าให้ฟังมาตั้งแต่ต้นคลิปต้นที่เราทำมาเนี่ยก็เรื่องของภาคเช้าเป็นเรื่องของไอ้ข้อปฏิบัติเรื่องของศีลเรื่องของข้อปฏิบัติต่างๆเพื่อจะให้เราอยู่สังคมด้วยกันได้ดีถ้าหากว่าเราจะไปเอาความคิดออกมาเนี่ยโอ้โหพระพุทธเจ้าว่าไอ้ความคิดเนี่ยตัวร้ายเลยนะที่จะออกมาถ้าหากว่าคุณเอาออกมาตอนไหนที่คุณไม่มีมารยาทกฎกติกาสังคมมาบังคับมันไว้เนี่ย มาบังคับไว้เป็นถ้าพระนะไม่มีศีลมาบังคับไว้หรือว่าถ้าบ้านเมืองไม่มีกฎหมายมาบังคับไว้แล้วคนก็จะทำตามใจตัวเองโอ้ตายพอดี <laughs> ไม่ต้องไปทำอะไรทุกคนก็คิดไปยังไงก็จะทำอย่างนั้นเลยเนี่ยนะ คราวนี้เนี่ยมันส่งผลตอนไหน มันส่งผลไปตอนที่คุณตายไปนนเพราะว่าคุณตายแล้วคุณจะไม่มีร่างกายแล้วที่จะใช้เนี่ยคุณเหลือแล้วแต่จิตที่จะไปคือบาปกับบุญเนี่ยมันจะไป ใน ก็เรียกว่าไปในมิติของมันนะที่ท่านมาอุปมาว่ามันเป็นนรกกับสวรรค์อันนี้เป็นการอุปมาเปรียบเทียบนะ ใครจะไปเชื่อว่ามีนรกสวรรค์จริงๆจังๆก็เชื่อไปก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าถ้าใครอยากจะพ้นทุกข์เนี่ยคุณจะต้อง ทำดวงตาธรรมให้เขาไปเห็น ให้เขาไปเห็นว่าโอ้เนี่ยจิตมันทำงานของมันอย่างนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันดับไปอย่างนี้มันเกิดขึ้นนะคือไปเห็นจริงๆไปเห็นตัวไปเห็นมันเกิดขึ้นในความรู้สึกของคุณจริงๆแล้วว่าโอปนายโก คือถ้าหากว่าคุณไม่เห็นจริงๆเราฟังแล้วก็เนี่ยไปฟังธรรมะในโซเชียลต่างๆที่ว่ากันพากันฟังกันอยู่เนี่ย แหมเข้าใจดีใจโอ้โหสงสัยบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบุงโสดาบันอะไรก็ต่างๆจริงๆโสดาบันมันไม่มีใครบอกคุณได้หรอกคุณน่ะโดยคนบอกคุณได้แต่ว่าปัญหาของคุณ คือคุณ ออกจากความคิดคุณได้หรือยังคือคุณเห็นความคิดหรือยังถ้าคุณยังไม่เห็นความคิดเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะเข้าถึงความจริงได้ความจริงมันเกิดขึ้นแล้วมันดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไปความจริงมันมีอยู่ สามอย่างนะธรรมนิยามพระพุทธเจ้าว่ามันเป็นทุกข์มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ซึ่งไม่ใช่คุณฟังแล้วเข้าใจนะคุณต้องเห็นสิ่งนั้นอ่ะเห็นสิ่งที่มันเป็น อนิจจังคือมันเกิดขึ้นแล้วมันดับไปจริงๆเกิดขึ้นแล้วมันดับไปเกิดขึ้นแล้วมันดับไปจริงๆ แล้วก็ มันเป็นทุกข์ คือไอ้คนเนี่ยจะไปหาสุขใช่ไหมจะหาสุขสุขของคนมันอยู่ได้นานขนาดไหนอ่ะ สุขก็อยากจะได้อะไรอ่ะพออยากจะได้ตำแหน่งก็พอได้ตำแหน่งแล้วเป็นไง ทุกข์อีกแล้วพออยากได้รถแต่สมมติอยากได้รถในรถไป เก็บเงินเก็บทองจนซื้อรถได้แล้วโอ้โหมาเดือนแรกเนี่ยห่อดิบดีเลย ปัดฝุ่นอย่างดีไปสักกี่เดือนอ่ะได้สัก3 เดือนได้ไหมเนี่ย <laughs> เอาแล้วฝุ่นเคลอะแล้วเนี่ยจะจอดไม่เป็นที่เป็นทางอะไรอีกแล้วเนี่ยแต่ว่าตอนวันแรกก่อนแรกเนี่ยโมมาตั้ง ไอ้ ขจัดขัดเช็ดอะไรต่างๆอย่างดีใช่ไหม <laughs> เหมือนกัน มันเป็นลักษณะอย่างนั้นแหละมัน คือมันไม่ได้มีสิ่งที่มันจีรังยั่งยืนไปอย่างนั้นนะคุณมีความสุขในตอนที่คุณได้นะแล้วเนี่ยก็เกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปมันเป็นธรรมชาติของมัน แม้แต่ความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป สุขทุกข์เนี่ยมันแค่โลกธรรมแปดมันคืออยู่ในโลกของเราเนี่ยแหละ แต่ว่าถ้าหากว่าถ้าคุณจะไปถึงพรหมโลกเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการทำ ฌานนะ <laughs> ทำเป็นเน้นไปที่ฌานนะไม่ใช่แค่สมาธิไอ้คำว่าสมาธิเนี่ย <coughs> มันแปลว่า คือเรื่องตัวของมันเองเนี่ยสมถะเนี่ยสมาธิเนี่ยแปลว่าการทรงอยู่คือจิตมันทรงอยู่แค่นั้นเองมันทรงอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอันนี้ความหมายของสมาธิยังไม่ใช่คำว่าสมาธิยังใช้คำว่าฌาน อันนี้ก็มีศาสนาฮินดูเขาทำไปตั้งแต่พระพุทธเจ้าประสูติมาเนี่ย เกิดพระพุทธเจ้าขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไปถึงโน่นแล้วเนี่ยถึงฌาน8แล้วนะพระพุทธเจ้าบอกว่ามันยังไม่ใช่อ่ะพระพุทธเจ้าจึงมาทำวิปัสสนา วิปัสสนาคือเห็นตามจริง เห็นจิตของเราเกิดขึ้นตามจริง มันผัสสะตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันไปผัสสะมันปุ๊บมันก็เกิดขึ้นมามันผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาในจิตของเราเนี่ยแหละ ซึ่ง ที่ท่านพูดออกมาเป็น <laughs> นรกสวรรค์เป็นไอ้นั่นไอ้นี่เป็นการอุปมาขึ้นมา ท่านอยู่ในชาตินั้นชาตินี้เป็นอันนั้นเป็นพระเจ้าไอ้สุวรรณสามเป็น พระเวสสันดรว่าแล้วเป็นบุคลาธิฐานเป็นบทละคร ที่ทำเพื่อให้เกิดความเข้าใจในการทำงานของจิต ซึ่งจิตเนี่ยก็จะเป็นผู้แสดง <laughs> จิตเนี่ยเป็นผู้แสดงแสดงหมดเลยตั้งขันธ์ห้านั่นแหละ ไอ้ขันธ์ห้านะบางคนบอกรูปมันไม่จะเป็นขันธ์ห้าได้ยังไงตอนแรกก็หลวงพ่อก็ว่าไม่รูปมันเป็นความข้นแข็งเป็นวัตถุพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นขันธ์ห้าจริงๆมันไม่ได้ตัวรูปมันไม่ได้มีประโยชน์ในทางไอ้นี่เลยนะ ไอ้จิตเนี่ยจะเป็นตัวที่ไปรับรู้มาเช่นเจ็บอย่างเงี้ยเราไปเหยียบไปเจ็บอย่างเงี้ยจิตมันเป็นคนรู้สึกเจ็บนะไอ้ การกระทบของจิตมันก็จะเหมือนกระทบเหมือนกับเราเอาก้อนหินมาเคาะกันน่ะมันก็จะเคาะกันเหมือนกับเคาะกันอย่างนั้นเฉยๆมันไม่มีความรู้สึกอะไรแต่ว่าจิตของเราเนี่ยเป็นคนไปรับรู้มันมาว่าอ๋ออันนี้มันเป็น เหยียบตะปู อันนี้เหยียบพื้นพรมอันนี้เหยียบคือสัมผัสนุ่มสัมผัสแข็งสัมผัสอ่อนสัมผัสอะไรเนี่ยเราเนี่ยจะเป็นคนมาปรุงเอาเองไอ้วัตถุเนี่ยมันกระทบกันโดยธรรมชาติของมัน <laughs> อันนี้มันเป็นลักษณะอย่างนี้คือว่า ถึงแม้จะเป็นขันธ์ห้าว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยไอ้ตัวรูปนี่ก็เป็นความรู้สึก ความรู้สึกของรูปคือเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยซึ่งมันมีข้อดีของมันตรงที่ว่ามันมีน้อยเย็นร้อนอ่อนแข็งเท่านั้นแต่ว่าถ้าหากว่าใครเอาเป็นความรู้สึกทางจิตเนี่ยมันจะชอบไม่ชอบชอบน้อยชอบมากว่ามันมีเยอะแยะไปหมดมันจับยาก ท่านถึงให้ทำ วิปัสสนาเนี่ยโดยใช้กายานุปัสสนาหรือว่าใช้กาย หรือว่าใช้ลมหายใจเนี่ยเรียกว่าท่านบอกว่าอานาปานสติเนี่ย เป็นลมหายใจอย่างเงี้ยให้ทำตัวนี้ ให้มันเขาเรียกว่าให้มันวสีคือให้มันชำนาญก่อน บางคนก็ไปภาวนาพุทโธภาวนาพุทโธก็ทำได้นะแต่ว่าอันนั้นสำหรับคนที่พัฒนามันชำนาญแล้วหรือว่าคนทำบ่อยๆบ่อยๆจนชำนาญแล้วก็ได้อันนั้นมันเป็นระดับสังขารมันระดับสัญญาจะเรียกว่าการปรุงมาแล้วเป็นสัญญาเป็นสัญญาเป็นสัญญาอันนั้นก็ทำได้นะแล้วแต่ว่าใครจะถนัดที่จะทำ ส่วนผู้ที่ ทำใหม่ๆหรือว่าเข้าสู่วงการ <laughs> ใหม่ๆเนี่ยก็ควรจะใช้กายคตาสตินะเพราะว่ามันจะง่ายและก็เห็นได้ผลได้ไวสำหรับผู้ที่ทำมาหากินนะส่วนผู้ที่ท่านเป็นนักบวชนักอะไรก็จะใช้พุทธภาวนาพุทโธอะไรก็โอเคก็ทำของท่านได้หมดแหละ